สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปอนะคะเทยสตอรี่ค่ะ
เรียนอยู่คณะไหนสาขาอะไรครับ
เรียนอยู่คณะนะคะ นิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาการผลิตอีเวนต์นิทรรศการนะคะ หรือว่า EDM BU นี่เองค่ะ
อนาคตจบมาอยากทำงานเกี่ยวกับอะไร
เอาจริงๆ หนูอยากเป็น organizer หรืออยากเป็นแบบนัก PR การทำแบบการโปรโมทการตลาดต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ แล้วหนูได้ไปทำอย่างเงี้ย หนูก็ชอบมากด้วยความตัวแม่ไงคือการโปรโมทตัวเองอะไรเงี้ยแล้วได้การโปรโมทของงานของเราต่างๆมันรู้สึกว่าเออเลิศมันก็เลยชอบลองเนาะแม่
เออ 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 มันเลิศ ฐานเงินเดือนที่น้องปออยากจะได้รับประมาณเท่าไหร่
หลังจบเนาะเอาสัก25,000ก่อนตั้งตัว
คิดว่าพอไหมในยุคนี้
ไม่พอค่ะ ถ้าเขาไม่ลาออกคนนั้นน่ะเขาลาออกจะพอแม่ ถ้าคนนั้นไม่ลาออกไม่พอหรอก
และใจจริงเราอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
แต่จริงนะอยากได้ประมาณแบบเอาแบบตั้งตัวได้เลยใช่ไหม50,000
50,000พอไหม
ก็ไม่พอช้อปปิ้งเดือนนึงก็เยอะเลย
ไม่ใช่หมายถึงบริษัทจ่ายเราพอไหม ถ้าสมมุติว่าจบมาไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับที่ตัวเองเรียนมาเลยเราอยากทำงานอะไร
อยากเป็นดารา
อยากเป็นดาราดาราที่ต้องมีคุณสมบัติยังไง
ความตรงต่อเวลาแล้วหนึ่งความสามารถในการแสดงต้องมาแล้วอันดับสองเราต้องมีทักษะในเรื่องของการพูดที่ดีด้วยทักษะการแสดงสื่ออารมณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ย
อ่ะ สมมุติว่าเป็นฉากเกี่ยวกับการรับมงและมีคนกำลังสวมมงให้เราพี่ขอแบบอิมพอไว้ได้เลยตอนนี้
ได้เลย1 2 3 Miss Universe Thailand คุณปอนค่ะ แล้วก็นอนรับมง
รับมงอ่ะรับมง
เวทีอื่นเขานั่งรับมงยืนรับมงเรานอนไปเลยนอนมง
นอนรับมงไปเลยมันตัวมัมอ่ะเนาะ
ใช่เรามีล็อกมงไม่ได้ด้วยเพราะมีกุญแจเยอะ
มันไม่ได้
สวัสดีค่ะสำหรับคนนะคะ ที่ยังหางานอยู่หางานยากมากๆเพราะว่าช่วงนี้เนาะเศรษฐกิจต่างๆ ก็ยังไม่ดีขึ้น แต่เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะเพราะมีการเลือกตั้งใหม่ เราแค่เดินก้าวเข้าไปแล้วก็แสดงความสามารถของเราให้เห็นแค่นั้นงานก็มาแล้วสำหรับใครที่หางานอยู่ก็สู้ๆนะคะ อย่าท้อค่ะเพราะว่า อะไรดีอ่ะ
อ่ะ
1 2 3 action เพราะว่าท้อมีไว้ให้ลิงถือ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สุด
Everybody follow the.